วิดีโอนี้เป็นการออกแบบนะก็คือ เราก็ออกแบบ text ขึ้นมาตามที่เราหา niche เอาไว้นะฮะแล้วก็ เนี่ยจัด layout ให้มันอยู่ระหว่างเส้น เส้นนี้นะฮะเส้นไกด์ ช่องกลางนะฮะทีนี้ เราจะมีตัว ชุดหนึ่งที่ ที่มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะก็คือ เราอาจจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ของการดีไซน์ของเราแล้วแต่ ชุดชุด Word นั้นๆนะครับ ในในตรงนี้ก็คือของผมเป็นตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันมันจะมี layer ของมันอยู่ layer เนี้ย ผมจะตั้งเป็น variable หนึ่งนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ใน Excel เนี่ยถ้าเราเขียนคำว่าอะไรลงไปตรงนี้นะฮะใส่ word ใส่ keyword ใส่ ชุดดีไซน์ลงไปตรงนี้มันจะมาโผล่ที่ตรงนี้นะฮะ ชุดนี้นะครับ มันจะมาโผล่ที่ชุดนี้นะครับผมตรงนี้อ่า ครับตรงนี้นะฮะให้ให้เราอ่ะ <coughs> ตั้งชื่อตาม Excel ที่เราตั้งไว้ก็คือ variable หนึ่งนะครับตรงนี้ อ่า คือให้ให้เราทำตรง layer ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราพิมพ์ไว้ตรงนี้นะครับทุกทุกคำเป๊ะๆเลยนะฮะตรงนี้ โอเคทีนี้ มามาต่อกันนะฮะพอพอได้ตรงนี้มานะครับ ผมก็ไปเอาโทนสีนะครับผมไปเอาโทนสีมาจากเว็บไซต์อ่าตรงนี้ นะครับลักษณะเขาก็ มากดตรงนี้มันก็มา Explorer มานะฮะตรงนี้เราก็เลือกเลยว่าเอ๊ะตรง โทนสีไหนที่เราชอบหรือเราจะเลือกตามความนิยมตรงเซฟนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ กดมานะฮะอ่า แล้วก็ทำการแคปหน้าจอไว้นะฮะแล้วก็มาวางที่ตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยน ไปตามดีไซน์นะครับเปลี่ยนไล่ไปสิไล่ไปก็ได้นะมันก็ได้ได้ดูว่าเออ มันมีหลักการเลือกสีหน่อยนะฮะไม่ใช่ ประมาณนั้นนะฮะหรือเราอาจจะเอาสีตามใจชอบก็ได้ไม่ต้องทำตามวิธีนี้ก็ได้นะครับผม โอเคพอพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอ่าผมลบตรงนี้ก่อน นี่ก็รวมถึง รวมถึงตรงเสื้อ ลักษณะการ ออกแบบเสื้อด้วยนะฮะอ่าตรงนี้ผมก็จะเป็น variable ใช่ไหมตรงนี้นะฮะตรงนี้ โอเค จากนั้นขั้นตอนต่อมาก็เป็น Action Script นะครับ นี้ผมลบออก Action Script เนี่ยจะมี สอง หัวข้อคือ Variable กับ Action นะฮะ <coughs> เอาเมาส์มาชี้ที่ตรง Windows แล้วก็มี Action มี Variable ใช่ไหมนะครับ มันก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดไฟล์แล้วก็กด Script นะครับ สคริปต์ที่ผมลงไว้ใน Facebook นะฮะ มันจะมีลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลด แล้วก็เอามาลงที่ตัวของ อ่า Illustrator ในเครื่องเราได้เลยนะฮะ กด Variable Importer นะฮะ จะได้ช่องนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นกด Choose Data File นะครับ ครับ ก็เลือกไฟล์ที่เราทำเอาไว้แล้วนะครับ กดโอเคนะฮะ มันก็จะมี สาม ช่องเลยนะฮะ Variable หนึ่ง สอง แล้วก็ Data Set ตามที่เราตามที่เราทำเอาไว้นะครับ Variable หนึ่ง สอง แล้วก็ Data Set ตรงนี้นะครับ มาช่อง Option หัวข้อแรกเราอยู่ที่ Variable Display ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ พอเลือกไฟล์เสร็จก็เข้าสู่หัวข้อที่สองก็คือ Option นะฮะ กดตรงหัวข้อย่อย Data Set Name ตรงนี้ให้กดเลือก Assign Assign Data Set Name เนี่ย Field หนึ่ง ให้เราเลือกเป็น ให้เราเลือกเป็น Variable หนึ่ง นะฮะ Variable สอง นะครับ จากนั้น Field สอง ให้เลือกเป็น underscore นะฮะ Field สาม ให้เลือกเป็น data data set เอาใหม่ Field หนึ่ง ให้เลือกเป็น data set Field สอง เป็น underscore นะฮะ Field สาม เป็น variable สอง นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเซฟเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะไล่มาเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาหนึ่งอ่าเป็นหนึ่ง underscore แล้วก็ตามด้วย variable นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ โอเค จากนั้นกด import variable นะครับ จากนั้นเช็คว่ามันถูกไหมที่เราทำไว้นะครับ กด cycle update all data set นะฮะ ถ้าถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็กดปุ่มโอเคนะฮะ ในหัวข้อของ variable เนี่ย เราก็กดเลือกซ้ายเลือกขวาได้ดูดูว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เราอาจจะเพิ่มขนาดตัวอักษรเข้าไปก็ได้ นะครับทีนี้พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า มันจะเป็นยังไง ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ มาทำมาที่หัวข้อ Action จะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค Action เนี่ยจะเป็นการบันทึก ที่เรากระทำไว้นะฮะ Action ต่อมาเนี่ยเราต้องการจะเซฟ ครั้งเดียวนะฮะเป็น พี เอ็น จี ถ้าเรามาไล่เซฟทีละทีละอันเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ชุดเนี่ยเป็นชั่วโมงนะฮะหรือถ้าดีไซน์มาออกมาเป็นร้อยชุดเนี่ย สองสามชั่วโมงเลย <laughs> เซฟไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราจะมีตัวช่วยนะฮะเขาเรียกว่าช่วยในการผลิตชิ้น ผลงานของเรานะครับเรามากด ในหัวข้อ Action เลือกที่ Create New Action นะฮะ เราจะเลือกตั้งชื่อเป็น พี เอ็น จี Save นะครับ กด Record ในระหว่างนี้ขั้นตอนนี้มันมันอยู่ที่ การ Record อยู่นะเรากดอะไรมันก็จะจำ การกระทำเราไว้นะเพราะฉะนั้นก็ พยายามอย่าอย่ากดพร่ำเพรื่อนะฮะกดเท่าที่จำเป็น ผมมาที่ไฟล์นะฮะผมมาที่ Save Save for Web นะฮะ หรือจะกด Alternate Shift Control S ก็ได้ Save for Web Preset ตรงตรงนี้ให้เลือกเป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ นะฮะแล้วก็ นี่ก็จะเป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ แล้วก็กด Transparency ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือให้คงเดิมเอาไว้ประมาณขนาดนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วจากนั้นกด Save ได้เลยนะครับ มันจะเป็น Save As นะฮะ โอเคนะครับจากนั้น ผมก็สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับเซฟเก็บไว้นี่ก่อน Keep Clam อ่ะพอสร้างพอเซฟเสร็จให้ทำการกด ปุ่ม stop playing ตรงนี้นะครับ stop playing จากนั้น มาที่ batch นะฮะ batch ก่อน ก่อนอื่นเรายังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับขั้นตอนหนึ่งก็คือใส่อีกสคริปต์หนึ่งเข้าไปก็คือ insert menu item เข้าไปนะฮะตรงนี้ก็กด Del แล้วก็ไฟล์ให้เลือก Del Overset Text Single Line ตรงนี้ซึ่ง ก็จะมีให้โหลดอยู่ใน ลิงก์นะฮะ ตามตามในเนื้อหานะครับผมกดโอเคขึ้นมานะครับจากนั้น ให้เลื่อนตรงนี้ขึ้นมาอยู่บนตรงนี้ข้างล่างอยู่ระหว่าง พี เอ็น จี Save แล้วก็ Save for Web นะครับ ขั้นตอนถัดมาเราเตรียม save แบบ เยอะๆแล้วนะฮะเอามาที่ เมนูจากนั้นกด Batch นะครับ กด Batch เสร็จแล้วก็ Save นี่ก็ default action action ก็เป็น พี เอ็น จี save ตามนี้นะฮะเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะกด batch เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนมาเอาตัว toggle dialog เนี่ยออกก่อนนะฮะ เอา toggle dialog ออกก่อนนะครับจากนั้น กด batch นะครับ default action action พี เอ็น จี save นะครับที่เราสร้างเอาไว้ source ก็คือ data set นะฮะ destination เนี่ยให้ช่องแรกก็คือเลือก โฟลเดอร์ที่ต้องการก่อนโฟลเดอร์อะไรเอ่ยโฟลเดอร์ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เรา เล็งไว้ อันแรกนะฮะ keep calm down นะฮะ จากนั้นอันที่สองก็เลือกที่เป็น เป็น เลือก sub folder นะครับเป็น study นะฮะ กดโอเคนะครับ โอเค จากนั้นพอทุก เลือกตรงนี้เสร็จไฟล์ name นี่จะเป็น data set name นะฮะตรงนี้ error เนี่ยตั้งไว้ stop for error นะครับกดโอเคนะครับมันก็จะทำการเซฟให้เรานะฮะตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับผม ดูทางฝั่งซ้ายนะฮะ ไฟล์ก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับไล่ไปห้าสิบสามรายการนะฮะตรงนี้ ก็เป็นไฟล์ที่พร้อม ใช้งานเลยนะฮะตรงนี้พร้อมใช้งานเลยบน Printful นะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วแต่จำนวนแล้วก็เครื่องเครื่องความเร็วของแต่ละเครื่องนะฮะตรงนี้ ตอนนี้มา สิบสอง item แล้วนะครับตรงนี้ ครับ ในส่วนของการ Mass Production สำหรับใช้ Illustrator เป็นหลักเนี่ย ก็จบขั้นตอนเพียงแค่นี้ก็คือแบบง่ายๆมากนะหนึ่งเตรียมไฟล์ Excel เตรียม list ที่เราต้องการที่เราหามาแล้ว จากนั้นก็มารันที่ Illustrator ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อยู่ที่การฝึกฝนไปทีละขั้นตอนนะฮะจนจนมือเราและก็เขาเรียกว่าสมองเราเนี่ยมันมันทำได้โดยที่ไม่ต้องอ่านตามนะคือทักษะการเรียนนี้มันมันต้องฝึกทักษะลักษณะเนี้ยมันต้องฝึกแล้วก็ทำซ้ำๆกันนะครับ มันถึงจะทำได้โดยสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณจะง่ายเป็นเห็นเป็นเรื่องง่ายของคุณเลยนะ ตอนแรกอาจจะดูว่าขั้นตอนเยอะ แต่ว่าให้ให้ลองนั่งทำตามเนี่ยที่ทุกวันทุกวันเดี๋ยวสมองกับมือมันจะเป็นไปด้วยกันได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ